อยู่ในช่วงที่เกณฑ์ค่าสายตาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าใครที่ยังอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี เคสนี้ก็เช่นกันค่ะ ลูกค้าอายุเพียง ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นนะคะ ในช่วงแว่น สองสาม ตัวหลังที่ผ่านมาใส่ตั้งแต่สายตา แปดร้อย เก้าร้อย หลักพันนะคะ จนมาถึงปัจจุบันสายตาไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วค่ะ ตัวดีไซน์กรอบเดิมที่ลูกค้าเอามานะคะ เป็นกรอบแว่นโทนกรอบใสเก็บเลนส์ได้ดี ดีไซน์ที่ถูกใจนะปัจจุบันก็ยังเป็นพวกกรอบใสเช่นเคยนะคะ แต่ทางร้านแนะนำเลือกหน้าแว่นที่แคบลงกว่าเดิมเพราะว่าค่าสายตาเพิ่มขึ้นสูงมากๆ สำหรับคนที่มีปัญหาสายตาสั้นหลักพันนะคะ สายตาสองข้างต่างกันหรือมีปัญหาสายตาเอียงร่วมด้วย ในรอบที่เราอัปเดตค่าสายตาใหม่เปลี่ยนแว่นใหม่ประจำปีแบบนี้นะคะ แนะนำให้มาเช็คค่าสายตาอย่างละเอียดที่หน้าร้าน จะได้ทดสอบความสบายตานะคะ รวมถึง fitting จุดประกอบแว่นให้ตรงกับ center ตาดำด้วยค่ะ ยิ่งค่าสายตาสั้นสูงยิ่งต้องให้ความสำคัญนะคะ ต้องพิถีพิถันเพื่อให้ได้ความสบายตามากที่สุด สนใจตัดแว่นหรือปรึกษาเพิ่มเติมเรื่องเลนส์ย่อบางยินดีให้คำแนะนำมีหน้าร้านให้บริการ